ค่ะ
มาพบกับพิงแอนเบลนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนานเลย
เรามากินโออิชิ
เพราะไม่มีเน็ต
เรามากินโออิชิ
เราจะไม่แข่งกินโออิชินี่
องุ่นเขียว ใส่แก้วกันนะคะ เราต้องใส่ให้
อันนี้เป็นของหนูค่ะ
เท่ากันด้วยนะคะนี่คือแก้วเบลค่ะ แต่ว่า
ว้าว
แก้วมันคนละอย่างกับน้องพิงค์นะคะของหนู
อันนี้เป็นบททำโทษค่ะ
ใครกินน้ำไม่หมด อ่ะ
แป้ง
เราพี่ นี่นะคะนี่ก็คือแก้วเราไม่เท่ากันสมมติน้องพิงค์ใส่ประมาณนี้ เบลก็ต้องใส่ประมาณเท่าน้องพิงค์ประมาณนี้นะคะ
ใช่กินจิบเดียวก็หมด
แล้วเราจะมาแข่งกันกินค่ะว่าใครกินหมดก่อน ถ้าใครกินหมดที่หลังจะโดนแป้งนะคะ มาป้ายอะไรส่วนใดก็ได้ ที่เราอยากจะป้ายนะคะ นี่ค่ะให้น้องพิงค์
ส่วน ก่อนที่จะมาทำนะคะ
แนะนำโออิชิ
หนูก็ทดลองไป
นี่ให้แนะนำโออิชิว่ามีรสอะไรบ้างอ่าน
โออิชิของหนูนะคะ อันนี้เป็นรสลิ้นจี่รสเก่า อันนี้เป็นรสแอปเปิ้ลเขียวองุ่นขาว เป็นรสใหม่นะคะ
อ่าน นี่นะคะ ก็ลิ้นจี่เหมือนน้องพิงค์ค่ะ ลิ้นจี่โออิชิกินที อันนี้นะคะ ก็องุ่นเคียวโฮ เดี๋ยวชอบกินนี่วุ้นด้วย เรานะคะก็จะมาดูค่ะว่าเราจะกินรสไหนกันเราจะมาดูกันค่ะว่าใครจะได้เป็นคนลินน้ำคนแรกต้องมาเป่ายิงฉุบกัน ยิงฉุบฉุบ
หนูค่ะ
ได้เป็นลินน้ำคนแรกนะคะ ว่าจะลินน้ำเท่าไหร่
หนูเปิดไม่ได้ค่ะ
เราเอาน้ำเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่า
เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ
ให้น้ำพิงเทนะคะ ว่าน้ำพิงจะกินเท่าไหร่ เท่านั้นเดี๋ยวมาเทียบนะคะ นี่เท่านี้ เหมือนน้ำเปล่าไหม
เอาเลยค่ะ พอ เกินน้องไปนิดนึง ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่เป็นคนกินน้ำเร็ว
ป้าเดี๋ยวเริ่มกันเลย
เพึ่ง จะรีบกินไปไหนน่ะ พี่ยังปิดฝาไม่เสร็จเลย
แต่น้ำ
ของพี่ต้องกินให้ทำกี่แล้ว
รู้ได้ไงจะเท่าอ่ะ โอ้เสียวตกชิบหาย นี่คือการโหน
อร่อยไหม
ดำปิดจ้ะ
เท่ากันละ มา หนึ่ง สอง เริ่ม อยากดูตอนย้อนหลังมันดูยังไง
เดี๋ยวเรานะคะจะค่อยไปดูตอนย้อนหลังเผื่อหนูผิดมั่ง
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
แล้วเราอัดใหม่ยังไงอะ ถ้าเราไปดูย้อนหลัง
บอก เราจะทำโทษตอนหลังค่ะ ไม่ใช่ตอนย้อนหลัง
ใช่ค่ะ ถ้าทุกคนนะคะเห็นว่าเบลกับพิงกี้ใครกินหมดก่อน ก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะคะ ของพี่เบลนะคะ ถ้าจะกดไลค์นะคะ ให้กดลง แต่ของน้องพิงค์นะคะ ถ้าจะกดไลค์ให้กดขึ้น
ของพี่เบนนะคะกดลงของหนูกดขึ้น
แล้วเราจะมาดูภายหลังนะคะ ว่าใครเยอะสุดว่ากดลงของเบล กดขึ้นของน้องพิงค์นะคะ
ถ้ากดขึ้นของพี่เบลเราก็จะมาถ่ายคลิป สำหรับพี่เบล
มาค่ะ เราจะกินน้ำลิ้นจี่ให้หมดเลยนะคะ
ยังไม่หมดเด้อ เอ้ยอีกหน่อย เกินน้องอีกแล้ว
ช่างมัน ว่าแล้วพี่กินหมดที่หลัง
หนึ่งสองสาม
แบบนี้นะคะน้ำเบลประมาณนี้ หนูคนนั้น
กด ติดแก้วตูดติดแก้วตูดพี่อ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวพึกแล้วก็พอพี่ชูน้องรีบเลยอ่ะ หมดตั้งนานแล้วอ่ะเอามือขึ้นไม่ได้อ่ะ
หมดขวดเลยพี่ หมดขวด พี่ด้านไปเอ๊ะมาขยับกันซิใครเยอะกว่า โอ้โห เยอะเป็นเท่าเลย แบ่งกันไหม
ไม่ต้องแบ่งไม่แบ่ง
เอาพี่ก็แพ้สิ
ไม่ครั้งนี้นะคะเราก็จะไม่แข่งกินตอนไหนก็ได้
นี้ไม่แข่งนะคะ อืดจังวะ
อิ่มน้ำว่ะ
กินเสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะก็หมดแล้ว
อร่อยมากนะคะร้านจริง
อืดมากอ่ะ
กินชิ้นเบลอันนี้เบลชอบกินมากเราจะลองมาทอดขวดนะคะว่าเท่ากันหรือเปล่า เท่ากันนะคะมา ข้าวหลังนะคะตอนสุดท้ายเราจะกินอันนี้แหละค่ะเราจะมาสลับลองกันกินมั่งค่ะ
ไม่ค่ะแต่ไอ้พวกนี้เราจะทำเป็น คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะคะต้องกิน สนับสนุนโดยโออิชิ
โออิชิกินพินนะคะ
ไทย
เราสามารถเก็บฝาไปชิงได้นะคะเพื่อนี่ค่ะรหัสใต้ฝามัน เราต้องกด
อย่าลืมกินนมกันด้วยนะคะเด็กๆนี่เป็นนมอะไรเอ่ย
ไม่ค่ะ รหัส ใต้ฝานะคะ สามารถชิงได้นะคะก็
ให้ทายนมของจริงหรือนมของปลอม มาเดี๋ยวเรามากินกัน
เรานะคะก็ขอจบแค่นี้ค่ะ
ของจริงค่ะนี่เป็นของจริง
เราขอจบแค่นี้ก่อนนะ
มาจากญี่ปุ่นหรือจีน
เราจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย
subscribe นะคะอย่าลืมกระทืบไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของพี่เบลนะคะ
แล้วก็
ความนะคะความของเบลนะคะ
ขึ้นค่ะขึ้น อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งใต้ล่างเพื่อการแจ้งเตือนเวลาเราทำอะไรใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ